โอ้ยโอ้ยโอ้ยสายห้า
หาย
อันนี้อะไรลูก อันนี้เป็นโซนอะไรลูก
อะไรนะคะ
อันนี้เป็นกิจกรรมอะไรคะ
กิจกรรมอะไรคะ
กิจกรรมอะไร
มัจฉาพาโชค
มัจฉาพาโชคอ๋อให้เด็กให้เด็กๆมาตักนี่โอ้ย มาตักได้เนาะ อ๋อเดี๋ยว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 จะให้เด็กๆมาตัก มีอะไรข้างในบ้าง เจ้า อ๋ออันนี้เปิด อันนี้ สวัสดีค่ะ อันนี้เป็นอะไรคะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอ๋อมากันเหรอประเทศ โอ้คุณพิมพ์เซน
น้ำกระเจี๊ยบค่ะ
อ๋อ อันนี้ฟรีเหรอคะ
อ๋ออันนี้ งานไอ้ก็อันนี้ไม่ฟรีค่ะ เฉยๆค่ะแก้วมาใส่ได้นะคะ เออมาขายแล้ว
นึกนึกว่าโรงทานนี่นะ อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้น้องๆมาเนาะเดี๋ยวค่ะวันนี้วันนี้อยู่เปิดอยู่ข้างบนอยู่ ร่วมวิธีเปิดอยู่บนอยู่เดี๋ยวจะให้ลงมาเนาะ อ้าวสวัสดีค่ะทำโครงงานกะ โครงงานอะไรกันเนี่ย
ช่วยเซ็นให้หน่อยได้ไหมคะ
คะ
น้ำหมักชีวภาพจากเปลือกกล้วย
น้ำหมัก ชีวภาพจากเปลือกกล้วยโอ้อันนี้นะ แล้วเอาไปทำอะไรได้บ้างคะ
ไปโพส
เอาไป
ผักได้
อ๋อเอาใส่เป็นปุ๋ยเนาะเป็นปุ๋ยชีวภาพจะก็
ค่ะ
อ่าแล้วตอนนี้เราสรุปเราได้สูตรอะไรที่ได้ผล
หอมเขียวค่ะกล้วยหอมเขียว
อ๋อกล้วยหอมเขียวนี่ปลูกแล้วพืชโตโตดีกว่ากล้วยมีกล้วยอะไรมั่งเนี่ย
มีกล้วยหอมเขียวกล้วยไข่
กล้วยอ่ะชากล้วย ชากล้วยนี่ใช้กล้วยอะไรบ้างลูก
กล้วยหอมกล้วยไข่กล้วยน้ำว้า
กล้วยหอมกล้วยไข่กล้วยน้ำว้าวิธีการทำยังไงคะชา
มีแบบผงกับแบบต้ม
อ๋อเอาเอากล้วยไปตากแห้ง แล้วก็เอามาบดเป็นผงอ๋อแล้วก็เอาชงกับน้ำร้อนเป็นกล้วยอย่างเดียวใช่ไหมคะ จะเป็นกล้วยแบบไหนกล้วยดิบกล้วยสุกกล้วยอะไรลูก
กล้วยดิบค่ะ
ไอ้กล้วยดิบนะแล้วปรากฏว่ากล้วยแบบไหนที่ชงและหอมอร่อยกว่าเพื่อน
กล้วย
อ๋อ
ต้มกับแบบผง
อ๋อ แล้วอันนี้เราทำเป็นชา เป็นชาเฉยๆไม่ได้ทดลองเปรียบเทียบอะไรเนาะ เสร็จแล้วก็เอาไปต้ม เอาไปต้ม ก็เป็นกล้วยหอมกล้วยน้ำว้ากล้วยไข่ อร่อยทุกอันอีเนาะ เออแล้วไปไหนละหมูนั่น เออแล้วหมูนั่นไปไหนละ
ไปห้ามหรอก
เอาเดินไปนี่นี่ซื้อได้ นี่มีทดลองให้ดู ยาวไปจนถึงไหนอะ อ่ามีหลายคณิตศาสตร์ คณิตศาสตร์ ไม่ได้มาตอนแรกจะมาแข่งนั้นนะแต่อยู่ไหนไปไหนแล้วก็มาโหกับปูนไว้เพื่อกันแต่คะแลคะแจ๊กับไปเดียวนึง ให้ไปชมให้ไปชม ดูโครงงาน หอม หมูหอมหมูหอม โอ้ย การรดน้ำต้นไม้อัตโนมัติ อันนี้ทำอะไรคะคุณคะ
น้ำเต้าหู้เพื่อสุขภาพค่ะ
น้ำเต้าหู้เพื่อสุขภาพ
แต่ยังไม่ได้เอาออกแต่ว่ายังไม่ได้เอาออกมาเพราะว่าแช่ตู้เย็นไว้ก่อนค่ะ กรรมการจะลงมาบ่ายโมงค่ะ
อ๋อ อ๋ออันนี้กรรมการยังไม่ได้ลงมา
ยังไม่ได้ลงมา
อันนี้เป็นโครงงานประกวดใช่ไหมลูก
เป็น ไอ เอส ของมสองกับมห้าค่ะพวกหนูมห้าค่ะ
อ๋อ อ๋อ รอกรรมการมา ไม่รู้หน้าไหม จะมาซื้อน้ำเนี่ย มีน้ำไหม มีน้ำก่อน นี่มีอย่างน่าสนใจบ้าง ไข่ครก ไข่ครก นรก สวัสดีค่ะไข่ครกนรก <laughs> เออเดี๋ยวเด็กๆมาเดี๋ยวกันหน่อยเนี่ย ไข่ครกเดี๋ยวกันนะ ต้องหาสมาชิกก่อน อ๋อนี่ขาย มีอะไรบ้างขนมของกินอ๋อ มีของกินของขายด้วยเหรอ อ๋อมีงานอาชีพ โอ้ยโทษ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  ตรวจสุขภาพแซนด์วิชสุขภาพ อ๋อแซนด์วิชสุขภาพ คุกกี้เนยสด อันนี้ของอของแม่โจ้อ๋อ อันนี้ของ อ๋อของมจรอันนี้มามาอย่างก็แน่แนวเนาะอ๋อเจ้า ค่ะสีมะเรืองมันรู้สึกจะมีไปคนหนึ่งนะสีมะเรือง
อ่าโต๊ะน้องมีหน้าโนั่งตำแล้วนะคะอย่ามาอย่ามารำคนนะครับ
หนูมาแข่งตำนะครับไม่ใช่แข่งลีลานะครับ
เอาแล้วขึ้นโต๊ะแล้วขึ้นโต๊ะยี่สิบคะแนนครับขึ้นโต๊ะยี่สิบคะแนนนะครับ อ่ากลุ่มที่สองสามร้อยแล้วบวกอีกสิบห้านะคะ
สามร้อยครับตอนนี้สามร้อยแล้วครับ เอาเราดูครบนะครับ เริ่มไม่ต่ำนะครับเริ่ม
ทีมไหนโยนสาม
หัวอย่างเดียวนะครับ
อยากเห็นโต๊ะพุ่งอยากเห็นโต๊ะพุ่งจากโต๊ะที่หนึ่งไปถึงโต๊ะสุดท้ายนะคะ
ให้กรรมการคิดหนักนะครับไม่รู้จะชิมยังไงดีถ้าสากถ้าสากเลยไปโยนโยนยอดของประสาทนะครับจะให้ยี่สิบคะแนนเลยนะคะ ย้ำนะคะทุกทีมต้องใส่ผงชูรสได้แค่ซองห้าบาทเท่านั้นนะคะใครเอาผงชูรสซองสิบบาทมาใส่ปรับฟาวนะคะ มีมามีมาอยู่ครับมีมาอยู่ โอ้ทีมน้องหน้าผงชูรสมาโรยแล้วค่ะตอนนี้ แล้วค่ะแล้วค่ะ จ้าจ้า ถ้าตำไม่แซ่บเอาตัวเองลงไปตำได้เลยนะคะจะได้แซ่บๆ กลุ่มทีมกันเลยลุยนะมะนาวแท้จากขวดเลยนะคะ อ่า น้ำมะนาวคั้นเองกับมือนะคะ ว่าไม่ได้ซื้อเองที่เราฝันนะ จ้าจ้าจ้า มะละกอแล้วมะละกอแล้ว ตอนนี้ลูกทีมตั้งใจตำนะคะ